รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้งานเยอะ
ถวายสักการะ พระเจ้าอยู่หัว ก็ได้เวลาสมควรแล้วขอ
ท่านจุดธูปเทียนสามารถแสดงกิริยาได้ด้วยการพนมมือนะครับ
โอเคถอนสายบัวกลับครับ เรียบร้อยครับเชิญเข้าที่ครับ
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิโอ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสามิ สาธุมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
ตุสังฆปา จันโทติระโสยะถา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่า โยมว่าตามสบายเลยนะ
อิมัง มะยัง ภันเต กฐินะ จีวะระทุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ คุณหลวงพ่อพระครูปลัดกมลจิตตคุโน วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร และทุกๆท่านที่มาอยู่ณที่นี้ ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการต้นไตรมาสในสถานที่นี้ ได้
เรากำลังมาแล้ว กาย
เอามาจำไม่ได้
เอาออกดิ
ก็ เกิดกระดูกสามตัวบนหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
อันนี้มาจากลำพูนนะเนี่ย
ครับผม โอเคครับหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
เอาเจ้าหน้าที่